มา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 
เฮ้ย
เดี๋ยวพูดเสียงดังๆกันหน่อยนะ
โอ้โหก๊อตมาว่ะ
ไม่ได้ยิน
ใส่หูฟังนี่ ชัดเจ๋ว เขาก็ไม่ใส่ไม่ชัด
ฮึ
เขาก็ไม่ใส่ไม่ชัด
โอ้ก๊อตมา เฮ้ยมาเริ่มแล้วเริ่มแล้วปาล์มปาล์มปล่อยคลิปที่ปาล์ม
ห้าสี่เอาค้างเลยโอ้ เอามันเริ่มตอนไหนวะ
ไม่ทันแล้วแหละ
เดี๋ยววิ่ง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 
ใช้โทรศัพท์ถ้าใช้
วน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 
โทรอ่ะต้องใช้โทรศัพท์สองเครื่องอ่ะแต่ถึงจะ
วน วน
ไอ้นี่เอาเสียงคนได้
อ๋อวิ่งโอ้ วิ่งกันก่อนแยกย้ายแยกย้าย กูไปหาของก่อนโอ้ยเหี้ย แหลกโว้ย
จะตามลุงไปนี่หลานนะหลานจะตามลุง
รอกูด้วยกูแลก กูแลก กูแลกอยู่
โอ้โห ทำไมมันแรงขนาดนี้
นี่มันวาร์ปได้ว่ะ
ลุง
ปาล์มมาเร็วปาล์มปาล์มมาฆ่ามัน
ตามมาทุกคนตามมา เดี๋ยว เฮาสิพาไปหาของ
ไม่ใช่ตัว
เฮาสิพาเดินเดินเดิน เดินทางทางลัด
ทำไมต้อง
เนี่ยวิ่งอย่างมีสติ
มันลำบาก
ถ้าไม่มีสติเราก็หล่น
ลำบากไหมไหมทางเนี้ย
เอาเฮ้ยมันไม่มีกล่องเว้ยเมื่อก่อนมีกล่องเว้ย
ตีลุง
มาตอนนี้ไม่มีวะเอาเหี้ยมันตามมากันเต็มเลยอะ
ไม่ต้องเดิน
วิ่งสิครับรออะไร เดี๋ยวกล่อง
ลุงเป็นคนดังอะ
ข้างหน้ามีตัวหนึ่งอะ นิกนิกล่วงอะนิกล่วงไปแล้วเดี๋ยวไปไปช่วยนิกก่อน
นิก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 ละเมื่อกี้กินกิน
เอานิกตายห่าเอาไม่ใช่
ลุงมาทำไรนี่
มาหากล่องไหนกล่องวะเอาเจอ
รอเดฟ
โอ้ยกูเดินผ่านหลายรอบแล้ว
กองมันจะมีที่นี่เปล่านี่
เจอแล้วโว้ย เฮ้ยเจอแหลก
กระโดดอย่าง
คุ้มกันด้วยกำลังแหลก แหลกอยู่แหลกแหลกแหลก โอเค ลงข้างล่างบุกตีไฟไฟเยอะ อ้าวเฮ้ย กูแหลกเว้ยเลือดไม่ลดด้วย
ไม่ต้องรู้
โอ้โหแม่งค้างโอ้โห
นิกกี้เกมเมอร์อยู่ทางไรประมาณนะค้างอยู่นั่นนะ
โคตรแหลก แหลกสัตว์คราวหน้าเปลี่ยนเซิร์ฟ เซิร์ฟนี้แม่งแหลกชี้ๆอ่ะ เอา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 อเล็กอเล็กอาอาเล็กเซล โอ้ยชื่ออ่านยากโอ้ย มีใครอยู่ไหมเอ่ยไอ้ตังอ่ะเอาอย่าบอกแล้วว่าไอ้ตังตายหาไปแล้ว
เสียงอะไรวะน่ะ
โอ้เจ้า นู่นนู่นตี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 มันตีมันตีมันตีมัน
ชิบหายละ
ตีมันตีมัน ตีมันตีตี
วิ่งวิ่งอย่างปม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 
คุณเอกคุณเอก
ไอ้
ปม
ของในกล่อง
อยากวางสิ
คุณเอกของในกล่องคุณเอกของในกล่องนะ
กูจะเอาของ
เดี๋ยวนะหลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวให้ให้แป๊บนึง
thank you
อันนี้นี่นี่
โอเค thank you
นี่นี่
มาครบเลย
ชุดเล็กชุดเล็กเออ
ไม่ต้องเอามาหมดก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวกูก็ตายแล้ว
อันนี้นี่ อาหารอาหาร
จะ
ยิ่งกากๆอยู่
นี่มันตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ย เออมันในเซิร์ฟไม่มีอยู่กี่คนวะเจ็ดคน
โอ้ยไม่ไหว นี่มันตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ไหว
โอเค เปิดกล่องกูจะเปิดกล่องช้าชิบหาย
ลุงเอกได้อัดคลิปปะนี่ อย่าบอกนะไม่อ่าน
เฮ้ยไม่ได้อาร์ตไม่ได้อัดเลย ขี้
ลุงเอกลุงเอกต้องอัดแน่ๆ
ขี้ ขี้เกียจอัด
เชื่อว่าอย่างนั้น
ขี้เกียจอัดไม่อัดอ่ะ
มึงนั่นแหละ
โอเคกูว่า
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ
แม่ง แม่งก็แหลกเหมือนเดิม เสียงหัวเราะมันก็น่ากลัวเหมือนเดิม บำรุงเสียงหน่อยลูก
โอ้ย
เออใครไม่อยู่ข้างล่างวะ
มันอยู่ใต้ดินได้ไงวะ
ตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ
ใครไม่อยู่ข้างล่างวะ
โอ้นิกกี้ไปทำอะไร
มันลงไปไงวะ นี่ไงมีหลุม
เฮ้ยนั่นตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ
โอ้ยไม่ช็อต โอ้ยแหลกโว้ย
ไม่ไหวไม่ไหว ตัวเหี้ย
สนุกกันไหมเนี่ยพวกมึงเนี่ย โอเคเจอกล่อง
เฮ้ยนั่นมันตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยระวังข้างล่างระวังข้างล่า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 งมันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้ว
เฮ้ยตัวเหี้ย
มันดำดินด้วยมันดำดินด้วย ตัวเหี้ยดำดินด้วย
แฮก แฮกมาวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยมันมันมันดำดินได้ไงอ่ะมันเกินไปอ่ะมันเกินอ่ะ
เฮ้ย
โหดเกินอ่ะ
กูว่าแม่งหลุดโลก สรุปคือ เราไม่ได้มาฆ่าใครเลยใช่ไหมเนี่ย
ได้มาละ sharpness
สติ๊กสติ๊กไม่มีโว้ย
นิก
เออแหละ
นิกไหวไหมไม่นิก นิกโอ้ยสู้ได้เว้ยโคตรเหี้ย
โอ้ยกูแหลกไอ้สัตว์
ใต้ดินนี่
เฮ้ยนี่มันตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ
เหลือห้า player หนึ่งสองสาม
โอ้ย โอ้ยกว่าจะเปิดกล่องได้แต่ละกล่องเนาะ ชีวิต
เฮ้ยนี่มันตัวเฮียอะไรวะเนี่ย
ก็หาดิหาของในกล่องเลย
เนี่ยตัวเฮียเนี่ย
มีใครอัดไหมเนี่ยมีใครอัดอยู่เปล่า
โนโน
โอเคไม่มีใครอัดเลย
เดี๋ยวผมต้องเตรียม
เฮ้ยตัวเฮียตีกู
เตรียมดาบหินไปอันหนึ่งเดี๋ยวจะโกงเกินไป
มาวิ่งวนวิ่งวน
ไม่ต้องรู้ What
<laughs>
ทำจนน้ำไหลกูหยดแล้วน่ะ
คือคือถ้าได้แต่นี่ตีกันเองได้เลยใช่ไหม
น้ำไหลอื้อหือเค็มมากเลย น้ำไหลก็เค็มอ่ะ <laughs> ไม่ใช่น้ำไหลน้ำตาก็เค็มอ่ะ ทำไมมันเค็มวะ
พอโดนแมทแล้วตีได้เลยใช่ป่ะ
น้ำเค็ม
เฮ้ยนั่นมันตัวเฮียอะไรวะเนี่ย
อุ้ยช้าจังโว้ย
ตัวเฮีย
มาเดนแมทวะ
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้า อุ้ยก๊อตมาก๊อตมา
โอ้โห
เอ้ยเดี๋ยวใครมา
กูจะตายแล้วกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วกูจะตาย
ไฟไฟไฟเอ้ยกูแหลกไอสัตว์
คุณเอกช่วยหน่อยดิคุณเอกช่วยหน่อย คุณเอกข้างหลังคุณเอกระวัง
โคตรแหลกเลย
ดาบเพชรดาบเพชร กอเดม
เฮ้ยนี่มันตัวเงินตัวทองเฮ้ยนี่มันตัวเงินตัวทอง
โอ้โหยอือหืออืมโอ้ย กูไม่ตายเว้ย เอ้า กูไม่ตายด้วย เอ้า ชิบหาย เฮ้ย รอดตายเว้ย กูแหลกเนี่ยกูยังไม่ตายนะ
เดดแมทแล้วเอาดิ มั่วมั่ว
ดีนะกูแหลก แต่กูยังไม่ตาย เอ้าอีเหี้ยมาตอนไหนวะเนี่ย
โอ้ โอ้โห
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
คุณเอกสวัสดีคุณเอก
เอ้ยเดี๋ยว
ตายคนแรกเลยนิก
คุณเอก
โอ้ สรุปคือกูไม่ได้มาฆ่าใครเลยใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยนี่
กูมาให้เขาโดนฆ่าเนี่ย
เอาพี่ตังอยู่นี่ใครตั้งแต่เมื่อไหร่
อืม ไม่ไหวละกระตุกชิบหาย